สวัสดีฮะวันนี้เรามียารักษาทุกโรคนะฮะเราไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลกันแล้วนะฮะ วันนี้เรามี กูรูนะฮะปรมาจารย์ สวัสดีฮะ
สวัสดีนะ
นะฮะถ้าเราป่วยเป็นไข้เป็นอะไรไม่สบายเราต้องทำไงฮะ
ก็ง่ายๆนะฮะก็คือธรรมชาติสมณโคดมนะทินเนอร์ใส่น้ำแข็งนะฮะโอเคนะฮะขอบคุณมาก
คนบ้าอะไรกินทินเนอร์ใส่น้ำแข็ง
ดม
ดม เอ้ยเดี๋ยวดิ
โอเคอ่ะ
ต้องใส่น้ำแข็งด้วยเหรอ
ต้องใส่น้ำแข็งด้วยเพราะว่ามันเป็นน้ำไงน้ำบริสุทธิ์น้ำแข็งเย็นนะเส้นเลือดเราจะเย็นหมดเลยสมองระบบปลอดโปร่งหมดเลยขับหมด
แล้วทินเนอร์เดี๋ยว
ขับออกหมดเลย คือยาเสพติดหายหมด
มาตรงนี้มาตรงนี้ก่อนเดี๋ยว
ยาเสพติดหรือว่า จะเป็นจะประเภทยาเสพติดหรือว่าจะเป็นอะไรเป็นโรคต่างๆนะ ใช้ทินเนอร์ใส่น้ำแข็งแล้วก็รักษาพบแพทย์ด้วยพบเภสัชกรพบแพทย์จัดยามา
อันนี้ตำราไหนบอกมาครับว่าให้กินทินเนอร์
อันนี้ของพระพุทธเจ้านะฮะไม่ได้กินนะโดมเอา
พระพุ ทธเจ้า พระพุทธเจ้าดมทินเนอร์เหรอฮะ
ดมสมณโคดมนะ
ส
ศาสดาองค์ที่สี่ของโลก
มัยนั้นมีทินเนอร์ด้วยเหรอฮะ
สมัยนั้นมีนะ
เออ
ในสมัยของพระพุทธเจ้านั้นเขาจะยังไม่แยกออกมาก็คือว่าสำเร็จเลยศาสดาเอก
เออ
นี่โลกก็คือว่าเหมือนกับพระโพธิสัตว์ที่ว่าแตกกิ่งก้านสาขา
เออ
ออกมา มากๆไปเรื่อยๆจนเจริญเติบโตขึ้นมาโลกมนุษย์ก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นจักรวาลกว้างขึ้นกว้างใหญ่
จักรยาน
ไพศาลจักรวาล
อ๋อจักรวาล
กว้างใหญ่ไพศาลขึ้นเรื่อยๆนะ
แล้ว
ไม่มีที่สิ้นสุด
ทำไมต้องทินเนอร์
มนุษย์ต้องนิพพานทั้งหมดโลก
ต้องนิพพานด้วย
ต้องปรินิพพานหมดโลก
แล้วอันนี้โลกจะแตกหรือเปล่า
ไม่มีวันแตก
โลกไม่แตก
ไม่แตก
แล้วทำไม
สุริยะจักรวาลนั่นคือโลกมนุษย์
สุริยะจักรวาล
นั่นแหละโลกมนุษย์
และทำไมต้องกินทินเนอร์ใส่น้ำแข็ง
ต้องดมต้องดมนะ
อ๋อต้องดม
ครับ
แล้วจะใส่น้ำแข็งทำไมทำไมต้องดมในเมื่อดมแล้วทำไมต้องใส่น้ำแข็ง
เพราะว่าน้ำแข็ง จะเย็นมากนะฮะเย็นแล้วขับความร้อนข้างในนะ
แล้วถ้าไม่ใส่น้ำแข็งดมไม่ได้เหรอ
อย่างเช่นภูเขาไฟระเบิดเนี่ยก็คือว่า น้ำข้างในเย็นเย็นเยือกแล้วขับไอ้น้ำขึ้นมาจากภูเขาไฟ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับน้ำแข็งอะ
กลายเป็นภูเขาไฟระเบิด น้ำแข็งคือ ธรรมชาติอันดับหนึ่ง น้ำ ที่เนื้อกับน้ำน้ำสีขาวบริสุทธิ์
เออ
น้ำแข็งก็สีขาวบริสุทธิ์
อ่าครับ
นั่นแหละของคู่กันศาสดาเอกของโลก
ศาสดา
ขอบคุณมากเลย
โอเค
สวัสดีกู
โอ้สวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ โอเค
แปลงผ้าไปแล้ว มีบทสรุปด้วยมีบทสรุปด้วย
น้ำแข็งและทินเนอร์ใช้ดมใช้สูดดมแล้วก็นั่นแหละเขาเรียกว่าอมตะสังขาร
อมตะสังขาร
ของอมตะนะน้ำอมฤตนะ
น้ำอมฤตเหรอ
อมฤตขอบคุณมากจันเจ้า
จันเจ้าเหรอ อ๋อ
จันเจ้าละ
ไอ้เฮียปลาบุญจินเฉยเลยเว้ย
เลย ผมเป็นคนแบบนี้ผมเอาความจริงมาปฏิบัติ ใช้ความจริงมาปฏิบัติ เดี๋ยวผมจะไว้ผมยาว
จะไว้ผมยาวทำไม
ไว้ยาวแล้วก้าวของจริงนะ
อ๋อ
นี่พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
เนี่ย
ตกลงเป็นพระพุทธเจ้าหรือเป็นพระอินทร์
ก็พระพุทธเจ้านะ
พระอินทร์กับพระพุทธเจ้าเหมือนกันเหรอ
พระอินทร์เนี่ยสมเด็จโต
แล้วพระพุทธเจ้าอ่ะ
พระพุทธเจ้าศาสดาเอกของโลกความอมตะสังขารของโลกมนุษย์นั่นคือน้ำแข็งกับทินเนอร์
น้ำแข็งกับทินเนอร์
ศาสดาเอกของโลก
ศาสดาเอกของโลกต้องดมทินเนอร์
สุริยะจักรวาล
ต้องดมทินเนอร์ใช่ไหม
นั่นแหละนี่แหละนิพพานละที่นี่แหละนิพพาน
นิพพานคือดมทินเนอร์
นิพพาน ทินเนอร์ใส่น้ำแข็ง
ทินเนอร์ใส่น้ำแข็งนี่คือนิพพานเลย
นิพพานอมตะสังขาร
โอ้โหสุดยอด
ไม่มีล็อกไม่มีวันตาย
ไม่ตายเลยเหรอ
ไม่ตายล็อกไม่มี
อันนี้คือดมทินเนอร์หรือเปล่า
ก็ดมทินเนอร์ใส่น้ำแข็งหมดไปแล้วได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อใหม่แต่เช้าขวดละ 35 บาท
โอ้โห อันนี้ดมหรือกินเนี่ย
ดม
ดมเฉยๆ
เทใส่ถุงน้ำแข็งเอาน้ำแข็งใส่แก้วก็ได้แก้วกลมๆไม่กินนะฮะแค่กินน้ำแข็งกับน้ำเย็นนะ
ดูดกินด้วยหรือเปล่า อ๋อ
แล้วกินยารักษาตัวท่านเป็นป่วยเป็นโรคอะไร
แล้วทินเนอร์ดมอย่างเดียว
ทินเนอร์ก็เทใส่น้ำแข็ง
แล้วก็ดม
ผสมเทใส่เหมือนกินเหล้านะฮะเหมือนทานเหล้าก็คือว่าเทใส่น้ำแข็งแล้วก็จะสูดดมเอาอาบล้างข้างในอย่างเรากินเราอาบเราตื่นเช้ามาเราต้องอาบน้ำข้างนอกข้างในมันไม่ได้รักษาทีนี้เนี่ยนี่แหละยารักษา
อ๋อ อ๋อ ยารักษาคือทินเนอร์
ทินเนอร์ผสมน้ำแข็งยารักษามวลมนุษยชาติ อมตะสังขารนะ
ใครดมทินเนอร์เป็นอมตะ
เป็นอมตะ
ใช่ไหม
ใช่ใส่น้ำแข็ง
ดมแล้วเป็นพระพุทธเจ้าเลย
ก็ถือว่าสังขารที่กลายเป็นทอง เนี่ยตำนานคำสาปฟาโรห์
คำสาปฟาโรห์
แก้คำสาปฟาโรห์ได้
โอ้ไปฟาโรห์แล้วเฮียแล้ว
นี่แหละการแก้คำสาปฟาโรห์
ฟาโรห์
ครับผม สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลกนั่นคือทรายกับน้ำ
และพระพุทธเจ้าอ่ะ
พระพุทธเจ้านั่นคืออมตะ
แล้วทรายกับน้ำกับพระพุทธเจ้า
ทรายกับน้ำทราย1 เม็ดคือหนึ่งชาติของพระพุทธเจ้า
โอ้โอ้พระพุทธเจ้าหลายชาติเลยเหรอ
ก็ประมาณไม่ได้เลย
โอ้
แล้วไม่มีใครทำอะไรระบบสุริยะจักรวาลได้เลยเราอยู่ที่นี่คือแดนนิพพาน
แต่โลกไม่แตกใช่ไหม
ไม่มีวันแตก
โลกไม่มีวันแตก
สุริยะจักรวาลอยู่หรือเปล่าครบถ้วนหรือเปล่า
โอ้โห
เป็นไปไม่ได้ที่โลกจะแตก ทุกครั้งที่เกิดพายุขึ้นมานั่นคือหมายความว่าศาสดาเอก บารมีศาสดาเอกคุ้มครองมวลมนุษยชาติ สิ่งที่สูญเสียไปนั่นคือสิ่งความชั่วร้าย ไม่ใช่ตัวตนของมนุษยชาตินั่นคือปีศาจ
โอ้นั่นคือปีศาจ
นี่คือความจริงความเป็นจริงของโลกมนุษย์
โอเค
แบบโอเค ขอบคุณมาก
อันนี้ มีบทสวดไหม
บทสวดก็คือแผ่เมตตาจิตหรือว่า ชุมนุมเทวดาก็ได้
เอาลองสวดให้ดูหน่อย
ชุมนุมเทวดาหรือว่าแผ่เมตตาจิต
เอาลองสวดให้ดูหน่อย
ไม่ผมจะไม่สวดก็คือว่าผมจะเทศทางเทศนาอย่างเดียว
สวดไม่ได้เหรอ โอ้
ก็คือว่าเทศทางเทศโดยการตรัสรู้เทศนะ
สุดยอด
ตรัสรู้พระเทศนะ ตรัสรู้นักเทศ ตรัสรู้นักเทศตรัสรู้เทศนะ
เออเออเออ
ปฏิบัติตรัสรู้เทศ
เออเออ โอเค ครับ
เทพแห่งกุมารทอง
แล้วทำอะไรจะเป็นอมตะต้องทำยังไง
พระพุทธเจ้า น้ำแข็งใส่ทินเนอร์
ลมทินเนอร์
น้ำแข็งใส่ทินเนอร์
เนื้อนาบุญของโลกนั่นคือบารมีของพระพุทธเจ้านั่นคืออาหารการสิ่ง
โซดาล่ะ
อาหารของมวลมนุษยชาติแต่ส่วนมากแต่คำว่าอมตะสังขารนั่นคือน้ำแข็งกับทินเนอร์การขับล้างข้างใน
อืม
พระพุทธเจ้าดมทินเนอร์ใช่ไหม
ถ้าภายนอก อย่างน้ำเนี่ยน้ำที่เราใช้อาบน้ำ
เออ
เป็นการรักษาภายนอกความสะอาดของร่างกาย
เออ
แต่ว่าภายในเราต้องใช้น้ำแข็งกับทินเนอร์สูดเข้าไป
ทินเนอร์นี่ล้างข้างในใช่ไหม
ทินเนอร์นี่ขับล้างหมดเลยยาวิเศษยาวิเศษ
ยาวิเศษ
แล้วออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์นะยามาตา
ยามตะยามตะ
พระ
ทินเนอร์คือยาวิเศษนะฮะ
ยามตะยามตะ
เอาละแต่ผมไม่ออกรายการไม่เปิดเผยตัวนะ
โอเค
ทินเนอร์ผสมน้ำแข็ง
ผมบอกพระราม
ยกเป็นโซดา
นี่แหละหนุมานนั่นแหละขนเพชรหนุมาน
ตกลงคุณเป็นหนุมานหรือว่าคุณเป็น
พระพุทธเจ้าก็หนุมานนั่นแหละ
อืม
พระพุทธเจ้าก็เป็นหนุมานเหรอ
ผมจะพูดตรงๆไหมว่าผมเป็นใคร
แล้วพระอินทร์คุณเป็นพระอินทร์หรือคุณเป็นอะไร
ผมจะพูดตรงๆไหมว่าผมเป็นใคร
ฟาโรห์
ว่ามา
อยากรู้นะผมเป็นราชโอรสของพระพุทธเจ้า
คุณเป็นราชโอรสของพระพุทธเจ้าเหรอ
พระราหุล
โอ้พระราหุล
หูทิพย์นะ
แล้ว ไหนคุณว่าคุณเป็นพระอินทร์
ก็พระอินทร์นั่นแหละ
พระอินทร์คือพระราหุลเหรอ
พระราหุลลูกชายพระพุทธเจ้าก็คือสมเด็จโตนั่น
อ๋ออ๋อ
ผมเปิดเผยความจริงให้คุณฟัง
เหมือนกันโอ้นี่
คุณเป็นพระรามผมสู้คุณไม่ได้หรอก
อันนี้คือความจริงใช่ไหม
อันนี้เรื่องจริง
ผมเป็นอะไร
คุณเป็นพระรามพระนารายณ์
ผมเป็นพระราม
พระนารายณ์แบ่งภาคมาเกิด
พระนารายณ์มาเกิด
แบ่งภาคมากำเนิด
โอ้
กับสังหาร ปราบทศกัณฐ์ได้
เออ
ผมพานางสีดาก็คือว่าพระนางสีดาพระนางสิริมามายามาให้
อืม
อืม
เรื่อยเปื่อยเลยนี่ คุณเป็นพี่ชายผม
เอาผมตกลงผมเป็นพี่ชายคุณหรือผมเป็นอะไรกันแน่
เป็นพี่ชายผมน้องคนเล็ก
แล้วพระนารายณ์นี่เป็น พี่ชายของพระราหุลเหรอ
พระนางเนี่ยคุณเป็นพี่ชายของพระราม
เอาตกลงผมเป็นลูกพี่หรือผมเป็นพี่หรือเป็นลูกน้องหรืออะไร
คุณฟาโรห์ก่อนไง
เป็น
แล้วฟาโรห์อ่ะ
ฟาโรห์นั่นคือพระพุทธเจ้าแต่ดินแดนอียิปต์
พระพุทธเจ้าเป็นฟาโรห์เหรอ
ได้
โอ้
มาจาก อียิปต์เหมือนเด้
มาจากอียิปต์
อืม
พระพุทธเจ้ามาจากอียิปต์ใช่ไหม
อ่า
ใช่ กำเนิดนั่นแหละอิน